มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ชาวเน็ตชี้เป้า ดาราสาวมอน้ำแดง สาวใหม่สงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังชาวเน็ตตาดีเห็นเดินควงกันครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำชาวเน็ตนั้นสนใจกันอย่างมาก โดยในครั้งนี้ทางไทยรัฐทีวีได้เผยเรื่องราวของพี่ก้ามโต ที่เป็นโสดมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่ออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนสาวสุดมั่น เพราะไม่อยากให้ข่าวที่ถาโถมมากระทบภาพลักษณ์ของทั้งสองฝ่าย หลังทิ้งระยะทำใจมาก็สักพักใหญ่ ตอนนี้พี่ก้ามโตก็เลยไปควงสาวคนใหม่ เปิดตัวกับคนใกล้ตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ และเธอคนนั้นก็คือน้องมอน้ำแดง แม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นแถวหน้าๆของวงการบันเทิงเหมือนแฟนคนเก่าๆของพี่ก้ามโต แต่น้องมอน้ำแดงก็มีความแซ่บแบบพริกขี้หนูร้อยเม็ด ถ้าไปตามดูโซเชียลก็จะเห็นว่าน้องมอน้ำแดงเพิ่งไปเช็คอินแถวบ้านพี่ก้ามใหญ่อยู่บ่อยๆ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตามสืบกันให้วุ่น ดาราสาวมอน้ำแดงคือใคร ซึ่งพี่ก้ามโตและน้องมอน้ำแดงก็ได้สานสัมพันธ์กันมาแบบเงียบๆ แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีทั้งคู่ก็ควงแขนเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่ชาวเน็ตต่างก็บอกใบ้ว่าน้ำแดงก็คืออุทัยทิพย์ และชี้เป้าว่าคือมายด์ ณภัสสิ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อมายด์อุทัยทิพย์ อดีตเน็ตไอดอลสาวที่มีความน่ารักในยุค วาย ทู เค โดยชาวเน็ตยังบอกอีกว่า พอเข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวมายด์ก็ตรงคำใบ้เป๊ะๆ เพราะเพิ่งไปเช็คอินที่เขาใหญ่มาเมื่อต้นเดือนเมษายนนี้เอง ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ